พี่เปิ้ลครับแถวนี้มีร้านน้ำอะไรน่ากินบ้างไหมครับแนะนำหน่อยครับ
อ๋อร้านเจมิ้นไงเอ้ยพี่กินทุกวันกินจนเบื่อเลยเมื่อก่อนเนี้ยแต่นี่พี่ไม่ได้ไปกินนานแล้วนะ
งั้นลองไปดูไหมครับ
ปลาถูกด้วยนะ20 บาท
ครับ วันนี้อากาศร้อนมากเลย
ร้อนจริงๆอ่ะไปไปไปเจมิ้นมีอะไรทานบ้างคะ
ผมเอาน้ำโกโก้ครับ
อ่ะ ขอน้ำชาเขียวดีกว่าค่ะเจมิ้น
จ้า ได้ค่ะ นั่งรอก่อนนะคะใจเย็นๆค่ะ เดี๋ยวแม่ค้าเสิร์ฟให้ค่ะ
อ้าวน้องมน
อ้าวพี่เปิ้ลสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้มากินอะไรกันคะ
เหมือนเดิมค่ะ
กินโกโก้ครับเหมือนเดิมครับ
อืมอากาศร้อนเนาะพี่เนาะ
น้องมนมานานแล้วหรือยังเนี่ย
มานานแล้วค่ะพี่อากาศร้อนมากก็เลยมานั่งกินที่นี่ก่อนค่ะ
น้องมนเป็นยังไงบ้างทุกวันเนี้ยฮะไม่เจอกันเลยนะเนี่ย
พี่ค่ะช่วงนี้งานยุ่งมากค่ะพี่แล้วพี่เป็นไงบ้างคะ
อ๋อสบายดีจ้า
จ้า
มนยังทำที่เดิมอยู่หรือเปล่าเนี่ย
ยังทำที่เดิมอยู่ค่ะพี่แล้วพี่ล่ะคะ
อืม
น้ำมาแล้วจ้า กินให้อร่อยนะคะ
ขอบคุณนะคะเจ๊
ครับ
พี่เก็บตังค์ด้วยค่ะ
แก้วละ35 บาทค่ะ
เอ๊ะ
วันนี้ร้อนมากเลย
โอ้ยร้อนร้อนร้อนไม่อยากจะออกนอกบ้านเลยเนี่ย กินน้ำกันก่อนมาพี่เม้งคะวันนี้มีน้ำอะไรทานบ้างไหมคะ
โอเค
มาแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟเย็นๆค่ะ โกโก้น้ำชาเขียวเหมือนเดิมค่ะ
อร่อยเหมือนเดิมหรือเปล่าคะเจ๊
ชิมได้เลยค่ะ รสชาติเป็นไงบ้างคะ เหมือนเดิมนะ
อืมเข้มข้นอร่อยเหมือนเดิม
หวานมากอร่อยมาก
คุ้มค่านะคะ
เลย
20 บาทเท่านั้นค่ะ 10 บาทเท่านั้นค่ะ
น้องมนพี่จำได้ว่าเมื่อก่อนพี่ซื้อแค่20 บาทเองนะ
ช่วงนี้เศรษฐกิจมันไม่ค่อยดีอะค่ะพี่มันเลยทำให้ของแพงขึ้นพี่รู้จักเงินฝืดเงินเฟ้อไหมคะพี่
พี่ไม่เข้าใจอ่ะมนอธิบายให้พี่ฟังหน่อยได้ไหม
เดี๋ยวหนูจะเล่าให้ฟังค่ะเริ่มเลยนะคะพี่คือว่าเป็นแบบนี้ค่ะ
เงินเฟ้อทำให้เงินของเรามีค่าน้อยลง หรือทำให้เราซื้อของได้น้อยลงนั่นเอง ซึ่งสาเหตุเกิดมาจาก 1. ต้นทุนในการผลิตสินค้าสูงขึ้น เช่น ราคาวัตถุดิบสูงขึ้น ค่าแรงสูงขึ้น ราคาน้ำมันสูงขึ้น ค่าขนส่งก็สูงขึ้นตาม เมื่อต้นทุนสูงขึ้น คนขายได้กำไรน้อยลง ก็เลยขึ้นราคาซะเลย 2. ความต้องการสินค้าเยอะขึ้น ยกตัวอย่างเช่น เมื่อคนหลายๆ คนมีรายได้มากขึ้น แต่ละคนก็อยากจะซื้อสินค้ามากขึ้น แต่ของก็ยังมีจำนวนเท่าเดิม ทำให้ต้องแย่งกันซื้อ จนของผลิตไม่ทัน ทำให้คนขายถือโอกาสนี้ขึ้นราคา จึงทำให้ของราคาแพงขึ้น 3. จากการคาดการณ์ว่าของจะแพงขึ้น เมื่อทุกคนเคยชินกับของที่แพงขึ้นเรื่อยๆ ก็เลยมั่นใจว่าอีกเดี๋ยวของก็จะแพงขึ้น คนซื้อก็รีบซื้อของตุนเอาไว้ ก่อนของจะขึ้นราคา ส่วนคนขายก็ขึ้นราคา เพราะคาดว่าต้นทุนจะแพงขึ้น ของมันก็เลยแพงขึ้นจริง ๆ เช่นนี้นี่เอง
อ๋อพี่เข้าใจแล้วมน
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง